นี่มาอะไรอะกัน ฮะ นี่มาอะไรอะนี่คุณเอาบ้านกับรถเราไปรีไฟแนนซ์ทำไมอะกันฮะกัน้
โอ ยหยุดบ้าได้แล้ว
คุณนั่นแหละหยุดบ้า
เห็นไหมแม่ ยังไงไอ้กันมันก็ต้องช่วยแม่แน่นอน
เออแม่รู้แล้วนะ
นี่มันอะไรคะกัน ทำไมคุณถึงไม่จ่ายค่าบ้านมาสองงวดแล้ว
ก็แค่สองงวดจะโวยวายทำไมอ่ะ
ค้างค่าบ้านสองงวด ค่ารถสองงวด คุณยังจะไม่ให้เดียโวยวายอีกเหรอคะ เดียให้เงินส่วนของเดีย ช่วยคุณออกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ไม่เคยขาด คุณเอาเงินไปทำอะไรหมดคะ
ผมให้แม่
ให้แม่ แต่คุณก็ให้แม่อยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนะ
ก็แม่ไม่พอใช้อย่าใจแคบนักเลยเดีย นี่มาตบผมทำไมเนี่ย
ตบเรียกสติคุณไง เดียทำงานเหนื่อยแทบตาย ค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายเดียก็ช่วยคุณออกทุกอย่าง แต่คุณมาพูดหมาๆแบบนี้เนี่ยนะ
ก็แม่ผมเดือดร้อนถ้าผมไม่ให้แล้วใครจะให้อ่ะ ครับแม่ ครับเดี๋ยวผมรีบไปแม่กับพี่นัทมีเรื่องด่วนอะไรครับ
<laughs> คือ เงินแม่หมดแล้วอะ ขอเงินหน่อยสิ
กัน คือพี่ก็ไม่ค่อยมีเงินนะ ลูกพี่ก็ไม่ค่อยสบาย พี่ขอด้วยนะกัน
เอาไปห้าพันก่อนนะแม่เดี๋ยวผมหามาให้อีก พี่นัทเมื่อไหร่พี่จะเลิกขอเงินแม่สักทีอ่ะ
โอ้ยไปว่าพี่เขาทำไมเล่าถ้าพี่เขามีเขาจะมาขอแม่ไหม
นี่ แกอย่ามางกกับแม่กับพี่นักเลยมีเงินจะเก็บไว้ใช้คนเดียวหรือไง
พี่ ผมก็มีภาระผมก็มีครอบครัวเหมือนกัน
โอ้ยเมียแกก็ทำงานไม่ใช่หรอเงินแค่นี้ทำเป็นห่วงแม่ห่วงพี่ไปได้ เออแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งอะลูก
เรื่องอะไรครับ
เออคือแม่ไม่ได้ผ่อนบ้านมาหลายงวดแล้วอะ ตั้งแต่เอาบ้านไปรีไฟแนนซ์ เอาเงินไปแต่งเมียให้พี่แก
เท่าไหร่ครับแม่
ห้าแสนอะ
ห้าแสน
อืม
แล้วทำไมผมไม่เคยรู้เลยอ่ะ
ก็ตอนแรกพี่แกมันบอกว่าจะส่งค่างวดต่อเอง
เออก็ก็ <laughs> เงินเดือนฉันไม่ค่อยพอใช้อ่ะฉันก็เลยไม่ได้ส่ง เออ
โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันครับ กลับก่อนนะ
ขอบใจนะลูก
เห็นไหมแม่ ยังไงไอ้กันมันก็ต้องช่วยแม่แน่นอน
เออแม่รู้แล้วนะ
กัน กันลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ กัน
เดีย จะตะคอกเสียงดังทำไมเนี่ยไปโกรธใครมา
นี่มาอะไรอะกันฮะนี่มาอะไรอะนี่คุณเอาบ้านกับรถเราไปรีไฟแนนซ์ทำไมอะกันฮะกัน้
โอ ยหยุดบ้าได้แล้ว
คุณนั่นแหละหยุดบ้าได้แล้ว ก่อนที่ทุกอย่างจะไม่เหลืออะไรเลยอะ
ผมก็แค่ช่วยเหลือแม่ช่วยเหลือครอบครัวผมผมผิดตรงไหนอะ
มันผิดตั้งแต่ที่เราแต่งงานกันแล้วแหละ คุณรักและเป็นห่วงครอบครัวของคุณ แต่คุณไม่เคยเป็นห่วงความรู้สึกของเมียคุณเลย นี่คุณลืมไปหรือเปล่า ว่าคุณก็มีครอบครัวที่ต้องสร้างกับเดียเหมือนกันน่ะ
คุณอยากให้ผมเป็นลูกอกตัญญูเหรอเดีย
ใช่ คุณเป็นลูกที่ดีมาก แต่คุณเป็นสามีที่แย่มากคุณรู้ตัวไหม
เดีย ถ้าคุณไม่เข้าใจผมแบบนี้ เราจะอยู่ด้วยกันได้ไงอะ
ฉันก็คงทนอยู่กับคุณไม่ได้เหมือนกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันประหยัดอดออมทุกอย่าง แต่ดูสิ่งที่คุณตอบแทนกับฉันสิ มีเงินเท่าไหร่คุณก็เอาไปให้แม่กับพี่คุณหมด มันถูกต้องแล้วใช่ไหมกัน
เสียงดังอะไรกันนะ
นั่นสิ ทำไมแกถึงยอมให้เมียแกเสียงดังใส่แบบนี้วะ
อืม
แม่กับพี่นัทมีอะไรหรือเปล่าครับ มาหาผมถึงที่บ้านเลย
<laughs> ก็เรื่องเดิมแหละลูก
เงินไม่พอใช้อ่ะ
อืมใช่
<sighs> แม่ พี่นัท ต่อไปนี้ผมคงไม่มีเงินให้แล้วนะ
ได้ไงอ่ะนี่ฉันเป็นแม่แกนะไม่เลี้ยงดูแม่มันบาปนะ
นั่นสิ นี่อย่าบอกนะ ว่าเมียแกเป็นคนสั่งห้ามไม่ให้เงินแม่
อ๋อใช่แน่เลย
ก็เพราะเดียไม่ห้ามไง ผมถึงเป็นหนี้หัวโตจนทุกวันนี้ ต่อไปนี้ ผมจะให้เงินเดือนแม่แค่เดือนละหมื่นเท่านั้น
โอ้ยแล้วแม่จะพอใช้ได้ไงล่ะลูก
แม่ก็คงจะพอใช้อยู่หรอกครับ ถ้าแม่ไม่แบ่งให้พี่นัทอ่ะ
แกมันเห็นผู้หญิงดีกว่าครอบครัวตัวเองเห็นแก่ตัว
พี่ก็เหมือนกันแหละ มีปัญญามีครอบครัวแต่ไม่มีปัญญาดูแล แล้วจะมีครอบครัวไปเพื่ออะไร
พอพอพอ นี่กัน ผู้หญิงเห็นแก่ตัวแบบนี้แกเลิกกับมันไปเถอะ
ไม่ต้องบอกให้ลูกชายแม่มาเลิกกับเดียหรอกค่ะ เดียจะเลิกเอง
เดี๋ยว คุณจะไปไหน
ก็ไปจากที่นี่ ที่ที่มีแต่หนี้ หนี้ที่เดียไม่ได้เป็นคนสร้าง เดียพยายามแล้วค่ะกัน แต่ในเมื่อคุณเลือกที่จะช่วยเหลือครอบครัวของคุณ โดยที่ไม่สนใจในการสร้างครอบครัวของเรา เดียคงทนอยู่ต่อไปไม่ไหว
แหม อย่าให้ผัวอยู่ในโอวาทว่างั้น
อย่าไปยอมนะเว้ยกันถ้ามันอยากเลิกก็มันเลิกไปเลย
ใช่ เออ
หุบปากไปเลย ทั้งแม่ทั้งพี่นั่นแหละ อยากรู้อะไรไหม ที่ผมเป็นหนี้ทุกวันนี้ ก็เพราะเอาเงินไปให้แม่กับพี่ไงพอใจหรือยัง
การที่คุณรัก และช่วยเหลือครอบครัวของคุณ มันไม่มีผิดหรอกค่ะกัน แต่คุณช่วยมากเกินไป จนตัวคุณเองเดือดร้อน
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณให้โอกาสผมนะ ผมสัญญาเลยว่าจะไม่ให้มันเป็นแบบนี้อีก
เฮ้ยไม่ได้นะกันแกจะไม่ให้เงินแม่ใช้ไม่ได้นะลูก แล้วแม่จะใช้แม่จะอยู่ยังไงอะลูกกัน
ใช่นะเว้ยกัน
กันไม่นะลูกนะ
ไม่ได้เว้ย
เงียบ
ฉันเคยให้โอกาสคุณแล้วค่ะ แต่คุณไม่ยอมหยุด มันสายไปแล้วล่ะค่ะ ฉันคงไม่เสียเวลาชีวิตมาช่วยคุณใช้หนี้ คุณให้แม่กับพี่ชายของคุณ ช่วยใช้หนี้ไปเถอะค่ะ
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมว่าทำอะไรกันลงไปอ่ะ การที่คนเราแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่ยังต้องส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่นั่นเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าให้มากไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อน มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะคงไม่มีคู่ชีวิตคนไหนแต่งงานกับเราเพื่อที่จะใช้หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อตลอดไป
คุณนั่นแหละหยุดบ้า
ผมก็แค่ช่วยเหลือแม่ช่วยเหลือครอบครัวผมผมผิดตรงไหนอ่ะ
มันผิดตั้งแต่ที่เราแต่งงานกันแล้วนะ ขอโทษเจ็บปะวะ
ไม่เจ็บเลย
โทษเจ็บ
ผิดอะไรหรอ ผิดตรงไหนหรอ มันผิดตั้งแต่
นี่มาอะไรกันอะกันฮะคุณเอาบ้านกับรถเราไปจำนำทำไม
โอ้ยหยุดบ้าได้แล้วเนี่ยหยุดหยุดหยุด เฮ้ย
อะไรอะหยุดบ้านแล้วเดียวถูกแล้วแล้วก็เราแล้วก็ตบไงใช่ปะ
นึก ได้นี่ ไม่ตรง
อะไรวะถูกแล้วถูกแล้วปาแล้วก็ตบไง
โอเค ไม่ใช่
เป็นจังหวะก็ได้พี่เดีย